สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทานส้มตำด้วยกันนะคะ ส้มตำรวมมิตร
มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง เพื่อนๆพี่น้องทุกคนมาเด้อครับ ลองกินเบิ่งว่าแซ่บปานใดครับนะกินมึงเลย
เอาลุยเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน
อืม
ส้มตำค่ะวันนี้
อืม เขาเรียกตำอะไรตำซั่วหรือตำมั่ว
ตำซั่วคอหมูย่าง
โอ้โห อืม อืม
กุ้งสดๆเพื่อนๆตัวใหญ่ๆ ต้มเอง กุ้ง
แซ่บๆนะเพื่อน มากินกันเด้อครับลองเบิ่งว่าเป็นจังได ตำแบบตำบักหุ่งอีสานบ้านเฮานี่แซ่บคักหลาย ของแซ่บ คนนี้เขาบ่เป็นคนอีสาน ลองทีเดียวถูกใจเลย <laughs> แซ่บเป็นบ่ อืม อืม อืม
แซ่บๆกันด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน
แซ่บหลายเด้อผมจะเฮ็ดคลิปเที่ยแรกมาลองเบิ่งกันได้เด้อครับ อย่าลืมฝากแชร์กดไลค์ให้แน่เด้อ แซ่บหลาย พระเจ้าฟ้าเฮ็ด <laughs> แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
<laughs> เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนะ เห็นเขากินเลยเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บ มื้อหลังที่ไม่กินก้อยดิบไปเบิ่งเด้อครับ อืม อืม อืมกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
กุ้งสดๆแซ่บๆ
อืม อืม
กุ้งสดๆเพื่อน
แซ่บครับ บ้านนอกเขาก็ตำบักหุ่งธรรมดาซื่อๆก็ได้บ่ต้องมีกุ้งมีหยังดอก แซ่บคือเก่า
แซ่บหลายเพื่อนวันนี้ นี่ฝากแฟนด้วยนะคะ ทานด้วยกันวันนี้
คนทั้งทางประเทศนอกก็เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับเบิ่งแล้วกินแล้วแซ่บกินนำกัน แซ่บหลาย อืม
ตำคอหมูย่างเพื่อน แซ่บ
แซ่บแซ่บคือบักแตงครับ มักเอียงก็บ่ฮู้แต่ว่าเป็นสีชมพู อืม ครับ
กุ้งสดๆ อร่อยอร่อย กุ้งลวกเพื่อนๆ หวานๆ กินด้วยกันนะคะ
ขนมเจียนบ้านเฮา แซ่บแซ่บหลาย หนุนคำใหญ่ๆมาเด้อ
แซ่บด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คอหมู คอหมู ตำคอหมู
อร่อย
กุ้งหวานหลายเพื่อน จัดกุ้ง มาเด้อ ยอดอร่อย
กินแบบกระต่ายเลย แครอทเล็ก
ตำคอหมูเพื่อนแซ่บๆ
แซ่บหลาย จั่งใดอาหารอีสานบ้านเฮานี่มันแซ่บหลายเด้อครับ แซ่บ กินเท่าใดก็แซ่บ ที่เราเห็นเขากินในคลิป มันแซ่บขึ้นนี้ แซ่บจั่งซี้ล่ะ กินเลย กินบักนาวไปเลย โอเคเด้อครับ ผมไปก่อนเด้อครับ ครับ
แล้วเพื่อน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย